Hit to the Scent สวัสดีค่ะ คลิปนี้เรามาจัดอันดับ Top ไฟว์ น้ำหอมจากบ้าน ATLAZ Perfume น้ำหอมสมุนไพรไทยที่เอามาทำให้ modern และ unique มีเอกลักษณ์เกือบทุกกลิ่นเลยค่ะ กลิ่นที่ไม่ได้ติดใน Top ไฟว์ เนี่ย ที่เหลืออยู่ในกลุ่มไม่ใช่ว่าไม่ชอบนะคะ ชอบทุกกลิ่น แต่มันต้องจัดอันดับก็เลยต้องจัด อันที่จะมาติดอยู่ในอันดับต้นๆเนี่ย ต้องมีทั้งความ unique และมีทั้งความใช้ง่าย ประมาณหนึ่ง variable ได้ daily use พอได้นะ เกณฑ์ในคลิปนี้ก็แล้วกันเนาะ อ่ะ อันดับที่ ห้า ได้แก่ Diamond Wood ค่ะ Diamond Wood คือถ้าใครตามกันมาตั้งแต่ปีที่แล้ว หมอยาท่าฉลง เหมือนวับทะลุกระจกกลับไป สมัยอยุธยา หรือสมัยไหนที่มีคุณหมอแผนไทย นุ่งขาวห่มขาวไม่ใส่ชุดสีขาวอะเนียบเนียบมีความเป็นผู้ดี กิริยามารยาทมีความรู้คุณวุฒิอะไรก็ตาม แล้วก็จะต้องมีคนเอ่อวัยอาจจะต้องเป็นวัยกลางคน วัยแบบ สามสิบ บวกบวกนิดนึง เพราะว่ามีความเป็นผู้ใหญ่สุขุม แต่กลิ่นน่ะ นอกจากความเป็นยาแผนโบราณแล้ว มันจะมีความเป็นสมุนไพรจีนยาจีนน่ะ ยิ่งมาฉีดตอนนี้ยิ่งรู้สึกมีความเป็นยาจีนค่อนข้างชัดค่ะ และเอ่อกลิ่นนี้ใช้หน้าหนาวฟิน ใช้หน้าฝนที่ฝนตกฉ่ำๆอากาศเย็นฟิน แต่ถ้าอากาศร้อนอบอ้าวอาจจะแบบไม่รู้ว่าจะเข้าได้มากแค่ไหนเลยให้อยู่อันดับห้า มีกลิ่นส้มโอที่ค่อนข้างเปรี้ยวๆเย็นๆนิดนึงนะ ส้มโอที่ฟรีซมาตอนเปิด แล้วสักพักมันก็จะเหมือนแบบเป็นสมุนไพรกึ่งยาจีนเหมือนเข้าไปในร้านยาจีนนิดนึงอะและหลังจากนั้นก็จะเป็นกลิ่นโทน woody amber ผสมกัน มีความแบบสุขุมนิ่ง แล้วก็มีความฉลาด หมอยาท่าฉลงค่ะ ติดทนทั้งวันเลย สิบสี่ ชั่วโมงบวกๆ กระจายน่ะ ฉีดไม้เก็บกลิ่น สองสาม สเปรย์ก็ทั่วห้องแล้ว กระจายดีมาก หมอยาท่าฉลงค่ะ Diamond Wood ไม่รู้เขา discon ไปหรือยังนะกลิ่นเนี้ย มาดูอันดับสี่กันดีกว่าดีกว่าค่ะ อันดับสี่ได้แก่ Triphala Honey ค่ะ จริงๆกลิ่นเนี้ยก็ค่อนข้างเป็น signature แต่ไม่ฉีดนะเพราะว่าฟุ้ง อันเนี้ย performance กระหึ่มที่สุดในแบรนด์นี้แล้ว เอ่อ ถ้าฉีดหน้าหนาวฟิน อยู่ห้องแอร์เย็นเฉียบต่ำกว่า ยี่สิบ องศาฟิน แต่ถ้าว่าอบอ้าวหน่อยกลิ่นก็ไม่แน่ใจว่าจะรบกวนคนอื่นไหม แต่เราแอบกดให้เป็น best of fruit <laughs> เพราะว่าเป็น fruit ที่ติดแตกต่างที่สุดในงาน Scent of Love เดือนกุมภาแล้ว ใครชอบเชอร์รี่ที่แปลกแตกต่าง ถามว่าหมักบ่มไหม มันก็มีความกึ่งไวน์แดง ผสมเปลือกมังคุด ผสม Triphala ค่ะ ตำรับยาไทย สมุนไพรสามอย่าง สมอไทย สมอพิเภก มะขามป้อม ที่คุณพ่อได้เคยปรุงให้จิบแก้ชุ่มคอ ตอนเจ็บคอ แต่เราไม่ค่อยสนสรรพคุณตรงนั้นหรอก เราสนแค่ว่ามันอร่อย <laughs> มันเปรี้ยวๆ เค็มๆ หวานๆ มีเอกลักษณ์ อ่า เชอร์รี่ที่แตกต่างแล้วกลิ่นเชอร์รี่ก็ชัด บ่มมาเต็มที่ กลุ่มๆนิดนึง แล้วก็กระจายอ่ะหลายเมตร ทั้งวันข้ามวันข้ามคืน ก็เลยไม่แน่ใจว่ามันจะ safe scent พอไหม แต่ถ้าเป็นใส่ไปออกกลางคืนเนี่ย draw attention ได้แน่นอน <laughs> Triphala Honey นะ เออ ใช้ยากไหมเราว่าก็ออกไปทาง masculine สัก เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ นะ แต่ว่าต้องเป็นคนที่ต้องการความ unique จริงๆอ่ะ มันก็ไม่ได้ modern มากขนาดนั้น ส่วนอันนี้ก็อาจจะ lean ไปทาง masculine สัก เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ เหมือนกันค่ะ อืม มาดูอันดับสามค่ะ ได้แก่ วิมานค่ะ กลิ่นนี้เนี่ย ทำไมได้อันดับสาม ขวดก็เล็ก เพราะว่าไม่อยากจะสั่งอะไรมาให้เยอะแยะ ถ้ามันยังใช้ไม่หมดนะ อันเนี้ยคือเขาทำได้ตรงปกมาก วิมาน ต้องเป็นนางฟ้าด้วยนะ ฉีดแล้วเห็นสีเหลืองอมทอง สีเหลืองทองผ่องอำไพ แผ่ออร่ามาจากเจ้าแม้นเมืองเวอร์ชั่นแต้ว เป็นคนที่หน้าหวานแบบหน้ารูปไข่หวาน นวลละออสวยหวาน แล้วก็เดินอ่ะเหมือนลอย เหมือนลอยเหนือพื้น ไม่ใช่ผีนะ แบบว่า feel เหมือนลอยเหนือก้อนเมฆ มีความเป็นดอกไม้ที่มีแสงสีทองสีเหลืองระยิบระยับ ในตอนเปิดนะ ดอกไม้ของเขาที่เป็นดอกลำเจียกลำอะไรของเขาสักอย่างอะ ไม่เคยดมของจริงหรอก แต่รู้สึกว่ามันมีความหวานและมีออร่าสีทอง และภายใน ห้าถึงสิบ นาทีก็จะมีความเป็นมะม่วงสุก เหลืองปลั่ง อาจจะอมหวานหวานอมเปรี้ยวนิดนึงนะ หรือบางทีก็นึกไปถึงมะม่วงแก้วขมิ้นน่ะ ที่นิ่มนิ่มค่อนข้างมากแล้ว แก้วขมิ้นที่ไม่แข็งอ่ะ นึกออกไหมคะ สีเหลืองแล้วออกส้มๆตรงกลาง อร่อยมาก เป็นมะม่วงพันธุ์ที่ชอบที่สุด เคยชอบกินตอนสมัยเทรนอยู่ศิริราช แล้วแบบว่าชอบมีคนหามาขาย อร่อยมาก แต่กินเข้าไปแล้วแบบมีแก๊สในลำไส้แสบท้อง เป็นกรดไหลย้อนนิดนึง <laughs> เออ คล้ายๆแก้วขมิ้น และท่อน middle note อ่ะ เรามาลองมาใช้หลังๆอ่ะ เริ่มจับได้แล้ว middle note สักหนึ่งชั่วโมงไปแล้วอ่ะ กลิ่นกระดังงาค่อนข้างชัดนะ เหมือนจะเกือบมึน แต่ถูกมะม่วงสุกเหรอ หรือดอกไม้ที่สีทองเนี่ย drop ไว้ไม่ให้มึน แต่เกือบมึนเหมือนกัน กระดังงาก็ชัดผสมกุหลาบแดงหน่อยๆนะ กระดาษกุหลาบกระดังงาค่อนข้างชัด และกลิ่น เอ่อ มัน มันนำด้วย fruity แล้วก็เป็น floral ใช่ไหม เพราะมะม่วงสุกค่อนข้างเด่นกว่านิดนึง แล้วก็ลากยาวเป็นถึงจบ แต่ว่ากลิ่นมันจะแผ่วลง แล้วตอนจบมันจะเป็นออกเป็น woody ผสม musk woody ผสม amber อ่ะ เออ แต่กลิ่นแบบกระดังงา กับมะม่วงสุกก็จะคลอคลออยู่นะ กลิ่นนี้ฉีดถ้าฉีดลงผิวอยู่ประมาณ หก ชั่วโมง อาจจะไม่ได้ทนมาก แต่ถ้าฉีดลงเสื้อเมื่อคืนฉีดนอน แปด ชั่วโมงก็ยังได้กลิ่นอยู่เลยค่ะ กระจายแบบผู้ดีนางฟ้า ไม่เกินหนึ่งช่วงแขน ครึ่งถึงหนึ่งช่วงแขนอันเนี้ย วิมานสมชื่อคุณแต้ว เลือดลังริน ไหลหมดกาย แม้ตัวตายถมแผ่นดิน ยังไม่จบ <coughs> อืม ก็เลยเนี่ย วิมานทำตรงปก แล้วก็เป็นกลิ่นที่ค่อนข้างจะว่าฉีกแนวจากแนวขวดอื่นๆของเขาก็ได้ เพราะว่ากลิ่นเขาจะมาเรื่อยๆผู้ดีไม่เน้นตะโกน กลิ่นอื่นอาจจะมีความตะโกน แต่ตะโกนแบบมีเอกลักษณ์ไง อ่ะ มาดูอันดับสองค่ะ อันนี้ feminine นะ เรานึกถึง feminine อะ feminine สัก เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ แล้วกัน อันดับสองได้แก่ Illusion ค่ะ กลิ่นนี้ใครจะว่า masculine เราว่ายูนิเซ็ก ถ้าจะเอนไปทาง masculine ก็แค่ หกสิบเปอร์เซ็นต์ กลิ่นนี้เนี่ย คือมีทั้งลายเซ็นของเขาที่ unique มีความเล่นระดับ มีความน้ำหอมสเกลรางวัล แต่ยัง variable ใส่ง่ายนะ น่าทึ่งตรงนี้ค่ะ กลิ่นออกใหม่แล้วก็เข้ารอบ The Aesthetic The Aesthetic of Scent Award สองพันยี่สิบสี่ แต่เขาส่งสาขาแฟชั่นนะ เราว่าเขาถ้าเขาจะส่งสาขา artisan หรือว่าสาขา Art Exploration ก็ยังไหวนะอันเนี้ย เออ คือเป็นแนวที่แบบ art แต่ยังใส่ได้ สูสีกับจำเลยรักเลยนะ แบบกินกันไม่ลงเลยอะ แต่ก็ดันส่งแฟชั่น แย่งกันส่งแฟชั่นกันทำไม สุคนธกรเขาแย่งกันส่งแฟชั่นกันทำไม ส่ง art บ้างอะไรบ้าง มาออ แล้วว่ามาออกันอยู่ที่สาขาแฟชั่นแน่ๆ Illusion ก็คือเปิดมาเป็นผลไม้ อะไรก็ไม่รู้อะ สีก่ำๆจะเปลือกแดงๆ อมดำ มีความเชอรี่อ่อนๆ แล้วก็มีออร่าลำแสงสีม่วงอะ กระจายออกมาจากผลไม้นั้น จะว่าเป็นผลไม้ที่ฮอกวอตส์เหรอ เมืองแห่งเวทมนต์แฮร์รี่พอตเตอร์อะไรก็ได้ แล้วก็มีความเคลือบน้ำผึ้ง แล้วก็น้ำผึ้งนั้นน่ะ ซึมลึกเข้าไปในเนื้อผลไม้ มีอ่าน้ำแช่อิ่มน้ำผึ้งเข้าไปด้วย อ่า มันจะไม่ใช่แบบอาบน้ำผึ้งนะ มันจะแบบเคลือบน้ำผึ้งที่มันไม่ได้ตะโกนว่าฉันเป็นน้ำผึ้งจ้ะ แล้วก็ความที่มันรู้สึกเวทมนต์น่ะน่าจะมาจากโน้ต saffron ที่ไม่ได้ตะโกนว่าเป็นเบตาดีนฟาดแต่มันให้ความรู้สึกเหมือนแบบอะไรวิทยาศาสตร์อะลอยขึ้นมานิดนึงนะเฉพาะตอนเปิดนะ และประมาณ หนึ่งถึงสอง ชั่วโมงอะกลิ่นเสื้อคลุมหนังพ่อมดที่ไม่ dirty นะมีความเท่ๆและ smoky อ่อนๆนะจะลอยขึ้นมาส่วนกลิ่นดอกไม้อะผิวเรากับผ้าเราอะไม่ค่อยชัด ถ้าจะมีก็คงเป็นกุหลาบหรือเปล่าแบบกลิ่น floral ไม่ค่อยชัด fruity ชัดกว่า fruity โทนดอกไม้อมดำอมแดงอมม่วง จะเป็นลูกพีชที่ไม่มึน อ่าแอปเปิลเหรอเออที่ไม่มึน ผสมไปกับน้ำผึ้งและก็ น่าจะมี อะไรอีกอะ นั่นแหละ fruity ที่อ๋อมีเชอร์รี่แต่ไม่ใช่เชอร์รี่แบบ Triphala Honey เป็นเชอร์รี่ที่ระเรื่อระเรื่อออกมาแบบผสานกับแอปเปิลพีชอะไรหลายๆอย่างแล้วแต่อันนี้ค่อนข้างเชอร์รี่ตะโกนนะแต่ตะโกนแบบผสมกับ Triphala ไงอืมแต่อันนี้คือแบบ มาแบบเรื่อยๆแล้วหนังอ่ะก็เป็นหนังแบบเห็นภาพเสื้อคลุมพ่อมดจริงๆมีความเท่แต่ว่าเขาไม่ตะโกนอ่ะเขาอยู่ประมาณครึ่งครึ่งช่วงแขนอ่ะประมาณ หนึ่งถึงสอง ชั่วโมงไปแล้วเขาจะอยู่เรื่อยๆครึ่งช่วงแขนแต่ได้กลิ่นตลอดเวลาขยับตัวติดทนสิบสี่ชั่วโมงบวกๆแต่ keep look ไง keep look พ่อมดผู้ดีแบบว่าเงียบแต่ดังแสดงอำนาจแค่เมื่อจำเป็นแบบว่าทุกคนรู้จักบารมีฉันแต่ฉันไม่จำเป็นต้องตะโกนเออ Illusion นะคะได้เลย <laughs> เออเป็นกลิ่นหนังที่ ที่ไม่ dirty เราจะไม่สะก็ไม่ได้ถึงขั้นสะอาดมีความเท่ๆ เราว่ายูนิเซ็กแต่ว่าเห็นหลายเสียงบอก masculine นะแต่เราว่ายูนิเซ็กอะมันไม่ได้ อันเสื้อคลุมพ่อมดหรอมีความเท่ผู้หญิงเก่งๆ ก็เป็นได้ค่ะอืมอ่ะ <laughs> อันดับ ที่หนึ่งค่ะได้แก่ น่าจะเดาได้แล้ว Sacred Vibes ค่ะกลิ่นนี้ตอนแรกเราว่าจะใช้ยากไหมแต่เมื่อคืนมาลองฉีดทบทวนก็ไม่ได้ยากทำไมถึงเป็นที่หนึ่งเป็นโสมที่ดีที่สุดโสมที่ unique ที่สุดเท่าที่เคยลองมา แล้วมาลองอีกทีรู้สึกว่าเป็นโสมที่ติดเขียวเป็นโสมที่ธรรมชาติติดเขียวขมนะมีใบเขียวขมของอะไรบางอย่าง ไม่รู้ว่านสาวหลงหรืออะไรมีใบเขียวขมอะและไม่ใช่โสมสกินแคร์โสมสกินแคร์เขาก็ดีอะซาวาซูอะไรเงี้ยแต่อันเนี้ยมันทำให้มีความเอกลักษณ์มันมีความสดชื่นความ fresh ความเขียวอะปีนี้มาสายเขียวด้วยไงพอลองมาฉีดทีเลยเลยชนะเลิศไปเลยและ ผ่านไปแบบ สิบถึงสิบห้า นาทีอะเรารู้สึกเหมือนได้ความ green tea กับชาอู่หลงไม่รู้มีในโน้ตหรือเปล่านะเหมือนชาเขียวชาอู่หลงผสมดอกชมนาทแบบใน Tea Time in the Garden น่ะแทรกมาในตรงกลางทำให้กลิ่นมันสว่างเรืองรองมีความโปร่ง แล้วก็โสมเนี่ยค่อยๆโสมค่อนข้างตะโกนเข้าหน้าที่ไม่ใช่โสมเราว่าไม่ใช่โสมแชมพูแล้วมาดมดีๆมันมีความเขียวของใบอะไรก็ไม่รู้อ่ะ อืม แล้วผ่านไปหนึ่งชั่วโมงเริ่มได้กลิ่นเป็นกำยาน กำยานที่แบบเป็น powdery หน่อยๆ กำยานผสม amber กรุ่นๆ แล้วนอกนั้นไม่รู้เขาผสมอะไรมาอีกหรือเปล่า แต่เป็นโสมที่ธรรมชาติเขียวขมสะใจ เออ มาดมอีกทีรู้สึกเขียว แล้วก็มีเค็มนิดๆ ไม่รู้ ambergris หรือเปล่า <laughs> เออ แล้วเรารู้สึกว่า อ่ะ อาจจะต้องเป็นคนชอบโสม แล้วเรารู้สึกว่ามันไม่ได้ใช้ยากขนาดนั้นน่ะ อาจจะเพราะปีนี้มาสายเขียวด้วยไง เลยไม่รู้สึกว่ามันใช้ยากขนาดนั้น คืออันเนี้ยทั้ง คือมีความกระจายค่อนข้างฟุ้งทั่วห้องอยู่เหมือนกัน หนึ่ง สอง สาม สเปรย์เนี่ย ติดทนทั้งวันไม่ต้องบอก คืออันเนี้ย อ่ะ มันมีความแบบเวทมนต์ มีความแบบ มีความ มีความลูกเล่นที่ผู้ดีนะ แต่อันเนี้ยด้วยความที่จริตชอบโสม ชอบโสมที่รู้สึกว่าโสมเนี้ยมันเลิศ มันแตกต่าง แล้วมันเขียวอีกต่างหาก ก็เลยชนะไปด้วยความที่มีโสมไง เออ แต่อันเนี้ยมันก็ดีก็เลยแบบให้ชนะไปนะ โอเค เห็นว่าไม่ค่อยใช้เพราะว่าตอนนั้น ตอนลองแรกๆรู้สึกว่ามันเข้มไป แต่ตอนนี้มาลองที เฮ้ยมันได้ว่ะ มันเข้ากับหน้าฝนด้วยนะ โสมมันให้ความรู้สึกตรงปกอะ เป็นโสมที่มีความเขียวความมืดของรัฐ ราตรีการรัตติการ คืนที่ไม่รู้จะมีพระจันทร์หรือเปล่า แต่มีการทำพิธีอะไรสักอย่างที่ศักดิ์สิทธิ์ อารมณ์ศักดิ์สิทธิ์ค่ะ พิธีกรรมอันศักดิ์สิทธิ์ในป่าลึกเหรอ เออ รหัสลับดาวินชี เฮ้ย ทำไมอยู่ดีนึกถึงรหัสลับดาวินชีงงมาก พวก พวกลัทธิอะไรที่อยู่ในนิยายของแดนบราวน์อะ แต่ว่าชื่อเขาน่าจะดูไทยๆไหม ไม่รู้เหมือนกัน ได้อารมณ์ศักดิ์สิทธิ์ โสมที่มีกำยานไง เออ อืม ไปค่ะ เพราะฉะนั้นเนี่ย คนที่เล่นกิจกรรมในเพจ Scent and Scene เมื่อวานเนี่ย เท่าที่ดูอะ เดาได้ตอบจำนวนใกล้เคียง ห้ากลิ่นเนี้ย มีอยู่ ที่เดาได้ใกล้เคียงสุดคือ สี่กลิ่นนะ สี่กลิ่น เพราะทุกคนจะเอา Campfire and River มาแทรกหมด Campfire and River ก็ชอบชิลๆไง แต่ว่ามารู้สึกว่ามันไม่จึ้งหรือเอกลักษณ์เท่า ห้าขวดนี้ สามท่านที่จัดลำดับอ่านเน้นหนึ่ง มีกลิ่นที่ใกล้เคียงสอง จัดจัดลำดับได้ใกล้เคียงสุด สองท่านแรกที่จัดลำดับได้ใกล้เคียงสุดก็คือสามลำดับนะ จัด จัดได้ตรงสามลำดับคือหนึ่งคุณโบค่ะ คุณโบเดี๋ยวดูตามที่โชว์รูปอินเสิร์ต เขาเรียงอันดับหนึ่ง Sacred Vibes อันดับสอง Illusion ถึงแม้จะพิมพ์ผิดไปนิดนึงก็ไม่ว่ากัน แล้วก็อันดับห้า Diamond Wood ได้ตรงนะ หนึ่ง สอง ห้า ส่วนคนที่สองคุณกุ๊กกิ๊ก คุณกุ๊กกิ๊กก็เรียงได้ตรง แต่ว่าตรงอันดับท้ายๆนิดนึงมั้ง รู้สึกจะตรง Illusion กับตรง Triphala Honey แล้วก็ตรง Diamond Wood อะ ถ้าผิดขออภัยนะ แต่ขอให้คุณโบได้ที่หนึ่ง เพราะว่ายกดีกรีให้ความชอบโสม เรียงลำดับอันดับหนึ่งอันดับสองถูกไง อันดับต้นถูกก็เลยให้สิทธิ์คุณโบเนี่ยเลือกก่อนว่าอยากจะได้กดแบ่ง ห้าซีซี จากขวดไหน ระหว่างจำเลยรัก Orange Wood หรือ Illusion เดี๋ยวเราจะ inbox ไปถาม หรือจะ inbox มาเลยก็ได้นะ ที่เพจ เซนซีนะว่าอยากได้กดแบ่ง ห้าซีซี ของกลิ่นไหน Illusion จำเลยรัก หรือ Orange Wood คุณโบก็จะได้สิทธิ์เลือกคนแรก ส่วนคนอื่นๆ อ่า อันดับสองอะไรก็อาจจะได้สิทธิ์เลือกตาม ตามลำดับกันไปเนาะ แล้วก็มีคุณเฉียงอีกคนนึง น้องเฉียง น้องเฉียงเป็นคนที่สามที่จัดลำดับใกล้เคียง แล้วรู้สึกว่าจะเดาน้ำหอมที่ตรง ได้สี่ในห้ามั้ง แต่จัดลำดับใกล้เคียงคืออันดับสี่คือ Triphala Honey กับอันดับห้า Diamond Wood ค่ะ ทั้งสามท่านนี้ก็จะได้กดแบ่งไปเพียงแต่ว่าคนที่ได้เลือกก่อนคนแรกคือคุณโบนะ เพราะว่า เรียงลำดับ top หนึ่ง top สองถูกค่ะ โอเค วันนี้ลาไปก่อน สวัสดีค่ะ
I know you're waiting till the morning comes my bed. I just wanna be alone to feel free tonight. Told you so many times, don't wanna look back. Do I break your heart? What I